สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้แนนจะมาบอกต่อสิ่งดีๆที่ทำให้ผิวของแนนเนี่ยดูสดใส สุขภาพดีมีออร่าแบบนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยแนนก็ต้องบอกก่อนว่าแนนเคยมีปัญหาในเรื่องผิวคล้ำเสียและดูไม่กระจ่างใส และมีริ้วรอยนะคะ รวมถึงปัญหาในเรื่องปวดข้อปวดศีรษะด้วยค่ะ ซึ่งสาเหตุเกิดจากการที่แนนทำงานหนักแล้วไม่ค่อยมีเวลาในการพักผ่อนนะคะ ไม่ค่อยมีเวลาในการออกกำลังกายและดูแลตัวเองด้วย ซึ่งตรงนี้นะคะส่งผลให้สุขภาพแนนในตอนนั้นย่ำแย่เอามากๆค่ะจนกระทั่งแนนได้มา
นี่เลยค่ะ
เอโอว่าผลิตภัณฑ์คอลลาเจนสกัดเย็นจากหอยเป๋าฮื้อในน้ำทับทิมผสมเปปไทด์นะคะ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะคะ ดีเวอร์มากๆค่ะ ทั้งหอมอร่อย ดื่มง่ายและไม่คาวด้วยนะจ๊ะคุณอีกมากมายเลยนะคะการทำให้ผิวดูใสสุขภาพดีมีออร่าลดเลือนริ้วรอย
ว่าจะเป็น
และยังช่วยในเรื่องของกระดูกและข้อนะคะ ที่สำคัญนะคะ ช่วยในการทำงานของระบบประสาทและสมองนะคะทำให้ความทรงจำเราดีขึ้น